สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินเพจรักปราสาทเปือยน้อย จะพาแฟนเพจทุกท่านไปชมกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในอำเภอเปือยน้อย เปือยน้อยบ้านเฮากันนะคะ ในช่วงเช้าของวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ท่านนายอำเภอเปือยน้อย นายณัฐกรบุญโรภาค ก็ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานกิจกรรม จิตอาสา สร้างป่า รักน้ำ ที่บริเวณหนองคันคาก ที่หมู่บ้านโศกนาค ตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ท้องถิ่นอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ จิตอาสาสร้างป่ารักน้ำประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบสาม
และแหล่งน้ำลำธารของประเทศให้คงอยู่อย่างยั่งยืน และ
องค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ได้จัดทำโครงการท้องถิ่นอาสา ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติขึ้น ซึ่งในโครงการนี้นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ หน่วยงานราชการนะคะ ตำรวจ ผู้บริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาประชาชน น้องๆนักเรียนนะคะ ในเขตตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย ได้มาร่วมกันช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของทางจังหวัดขอนแก่นเราค่ะ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็ได้พร้อมใจกันในการปลูกต้นไม้ ให้เปือยน้อยบ้านเฮาเนี่ยสดชื่นนะคะ เต็มไปด้วยอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ต้นไม้ก็เขียวไปหมดสดชื่นแจ่มใสค่ะเพจรักปราสาทเปือยน้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ฝากทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube รักปราสาทเปือยน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมข่าวสารที่เปือยน้อยบ้านเรา ที่นี่เปือยน้อย เมืองปราสาทหิน ดินแดนแห่งความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ